อ่าโห ขนาดตัวได้นี่เนาะ อ่าโอเคครับ
เราจะเก็บตัวเมียไว้นะครับ ตัวเมียก็เป็นตัวใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่า เป็นตัวใหญ่ <laughs> น้ำที่มาจากบ่อข้างบนนะครับ
<laughs>
เพราะว่าผมวางท่อตั้งแต่เขาขุดทีแรกนะครับ จะฝังไว้ระดับดิน นี่เป็นบ่อ ปลาตะเพียนนะครับ ประมาณที่เลี้ยงไว้ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วนะครับ ปลาตะเพียนมันโตช้านะครับ
สวัสดีครับอีอูดออนไลน์วิถีไทบ้านครับผม วันนี้นะครับผมจะพามาดู ครอบครัวพัฒนาต้นแบบนะครับผมที่บ้านอีอูดส่งเข้าประกวดในระดับจังหวัดนะครับ ก็อยู่กับลุงยาวนะครับ วันนี้ เดี๋ยวมาดูอาณาจักรว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในพื้นที่ของท่านนะครับ อ่าสวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ สมาชิกเกษตรกรทุกท่านนะครับ <laughs> ก็ขอต้อนรับทีมงานอีอูดออนไลน์นะครับ ที่มาเยี่ยมชมถึงสถานที่ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ ขอบคุณมากที่มาเยี่ยมชมนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับลุงว่า พื้นที่เรามีกี่ไร่แล้วก็เราทำอะไรบ้างครับผม ก็เริ่มจากสวนยางนี่แหละลุงเลยก่อนนี่ครับ
นี่สวนยางนะครับที่ผมทำมาปลูกไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผมปลูกไว้ก็ เจ็ดปีที่ผมเริ่มกรีดนะครับ ที่ผมทำ อยู่ในพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบแปด ไร่นะครับ ผมทำอยู่ สวนยางอยู่ แปด ไร่ นอกนั้นก็เป็นนานะครับ เป็นที่นาอยู่ ยี่สิบ ไร่นะครับ แล้วผมจะ พาท่านไปชมพื้นที่ที่ผมทำจริงๆ ก็คือแบบพอเพียงนะครับ อยู่สี่ไร่นะครับ
ไปครับ
เดี๋ยวตามไปนะครับ ไปดู ตอนนี้ก็คือกระชังกบนะครับ ที่ผมเลี้ยงไว้ตอนนั้นประมาณมีอยู่ประมาณเกือบยี่สิบกระชังนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็หมดไปแล้วนะครับ เพราะว่าผมเริ่มเลี้ยงตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ก็เหลือแค่นิดๆหน่อยๆเอาไว้กินนะครับ
เอาเลยลุง
ส่วนไปขายหมดแล้ว กบครับการเลี้ยงกบครับ ผมเลี้ยงกบมาตั้งแต่เดือน เริ่มต้นเลยนะครับปลายเมษาปลายมีนานะครับ ต้นต้นเมษา ผมเคยแล้วลูกออสมานะครับ เป็นกิโล ซื้อมากิโลละสองร้อยกว่าบาทสองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาทต่อกิโล กิโลหนึ่งได้ประมาณหกเจ็ดร้อยตัวนะครับ ที่ที่เราเลี้ยงตามที่ผมเลี้ยงไว้ แล้วมานับดูได้ประมาณหกเจ็ดร้อยตัวต่อกิโลนะครับ เราก็เริ่มเลี้ยงตั้งแต่ลูกออสจนถึงขายนะครับ ประมาณสามเดือน สามเดือนกว่าๆเราก็ขายได้แล้วประมาณสิบตัวต่อกิโลนะครับ ครับนี่คือบ่อที่เราเก็บพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของกบนะครับ ที่ ที่ผมทำไว้ผมเก็บไว้ประมาณห้าสิบคู่นะครับ สำหรับห้าสิบคู่นี้ ปีหน้าคงจะพอสำหรับการเลี้ยงนะครับ เราจะเก็บตัวเมียไว้นะครับ ตัวเมียก็เป็นตัวใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวใหญ่ <laughs> เป็นตัวใหญ่ น้ำหนักที่สมบูรณ์ต้องครึ่งกิโลนะ ถึงจะสมบูรณ์ถึงจะว่าผลิตลูกได้เยอะนะครับ
โอ้สูดเลยวะ
ตัวหนึ่งก็ได้ประมาณ
ต้องอุ้มอะรุ่นต้องอุ้มครับ
กบตัวผู้กบตัวเมียนะครับ นี่คือกบตัวเมีย ครับนี่ก็เป็นกบตัวผู้จะเล็กกว่าตัวเมียนะครับ เพราะว่ามันจะมีถุงลมอยู่ตรงคอนะครับ สีดำๆนะครับ เป็นตัวผู้นะครับ ตัวจะเล็กนะครับ ตัวจะเล็กกว่าตัวตัวเมียมากนะครับ ตัวผู้นะครับ เราก็ประมาณเดือนเมษาค่อยมาดูกันอีกการผสมพันธุ์นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ
ไป
นี่คือบ่อปลาดุกนะครับ ที่เลี้ยงมาประมาณสองเดือนกับสิบวันแล้วนะครับสองเดือนกับสิบวันก็เมื่อวานนี้ครับ เมื่อวานนี้ผมเอาเอาบ่อนี้นะครับ ผมผมผมสูบบ่อนี้ไปไว้กระชังเพื่อขายนะครับสองเดือนสิบวันจะเฉลี่ย ผมจะเอาเฉลี่ยสิบตัวต่อกิโลนะครับ ที่ขายนะ ประมาณสองเดือนกับสิบวันก็ก็มีมากแล้วครึ่งต่อครึ่งแล้วที่ว่าได้สิบตัวโลนะครับ นอกนั้นก็สิบสองสิบสามตัวโลนะครับ แล้วบ่อนี้อีกประมาณอีกไม่กี่วันครับ ผมขายที่กระชังที่เก็บไปแล้ว ผมก็จะมาสู่บ่อนี้ไปพักไว้เพื่อขายอีกครับ ครับการเลี้ยงบ่อดินนี้มันจะโตเร็วนะครับ จะโตเร็วกว่าเลี้ยงในกระชัง เพราะว่าปลาดุกเราจะได้ไปหากินตามธรรมชาติบ้าง กินผักกินพืชกินผักต่างๆได้ จะช่วยลดอาหารมากกว่าที่เราเลี้ยงในกระชังนะครับ เพราะว่าเลี้ยงในกระชังมันจะกินอาหารอย่างเดียว อาหารสำเร็จอย่างเดียวนะครับ ขายได้แล้วนะครับ ใครต้องการก็ขอเชิญเลยครับ ผมเอาไปขายกิโลละหนึ่งร้อยบาท ถ้าซื้อเยอะๆแปดสิบบาทครับ
อืม
สิบกิโลขึ้นไปก็ผมจะขายแปดสิบบาท แต่ที่นี่แล้วเราเลี้ยงปลาดุก หนึ่งพัน ตัวใช้งบประมาณประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ ก็ขายได้แล้ว หนึ่งพัน ตัวก็ขายไปได้ประมาณเกือบร้อยกิโลก็เกือบหมื่นนะครับ ก็เกือบหมื่นประมาณ เจ็ดแปดพัน ก็ต้นทุนก็ประมาณ
โอเค
สามพัน กว่าก็ก็คิดว่าได้นะครับ ครับนี่ก็เป็นปอบาปลานิลนะครับปลานิลปลาในอยู่ด้วยกันนะครับ เป็นการเลี้ยงปลาผสมผสานในนาข้าวนะครับ เวลาน้ำลดมันจะมาอยู่ตรงตรงบ่อที่ผมขุดไว้นะครับ ใช้รถไถขุดนะครับ ลึกประมาณหนึ่งเมตร ประมาณเมตรถึงเมตรยี่สิบเซนระดับน้ำยี่สิบเซนความกว้างประมาณสามเมตรนะครับ ที่ผมทำไว้ น้ำไม่มีแห้งนะครับ เพราะว่าผมใช้ระบบโซลาร์เซลล์สูบตั้งแต่เดือนมีนา เริ่มมีนาคมน้ำเต็มเลยนะครับ เพราะเรื่องน้ำไม่มีปัญหานะครับ ใช้จากน้ำที่เก็บไว้ข้างบนแล้วก็ ด้วยน้ำบาดาลครับบ่อบาดาลช่วยนะครับก็น้ำไม่ขาดครับทั้งปี ในสามสามแปลงที่ผมทำนี้บ่อในบ่อนี้นะครับผมจะเอาปลานิลกับปลาในไว้ประมาณสอง สองพันกว่ากว่า ประมาณ สองพันห้าร้อย ปลานิลปลาในร่วมกันนะครับ ส่วนบ่อนี้นะครับส่วนแปลงนี้เป็นปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียน ประมาณ สามพัน นะครับ สามพัน ตัวล้วนๆนะครับไม่ไม่ได้ผสมกันกับ เหมือนปลานิลปลาในนะครับเป็นปลาตะเพียนล้วนๆนะครับแล้วก็บ่อล่าสุดนะครับข้างล่างสุดก็ผม ที่ผมล้อมสแลนไว้นะครับก็ กันไว้ก็มีปลาปลาทุกชนิดนะครับที่มันหลุดออกไปก็จะไปรวมอยู่ตรงนั้นครับพร้อมกับปลาธรรมชาติ ก็มีปลาช่อนปลาหมอปลาทุกอย่างที่ขึ้นมาจากห้วยนะครับ ปลาตะเพียนปลานิลปลาในพร้อมด้วยปลาดุกประมาณหมื่นหมื่นกว่าประมาณหมื่นห้าและที่ผม ที่ผมเลี้ยงไว้อยู่ตอนนี้ครับ หนึ่งหมื่นห้าพันตัวนะครับ นี่มันเป็นปลาที่กินพืชนะครับแต่ก่อนหญ้าเยอะนะครับในในแปลงนาพวกพืชผักต่างๆเยอะ
เลโน่บ่มีหญ้าเลยวะ
แต่เวลาเอาปลามาปล่อยแล้ว ไม่มีนะครับมันจะกัดกินหมดนะครับ ส่วนส่วนปลาที่ ที่เลี้ยงและโตเร็วนะครับก็คือปลาดุก ปลาดุกนี้มันเลี้ยงแบบ ง่ายครับง่ายแบบว่าง่ายมากเลยแหละครับ ขอให้อาหารเพียงพอ คำนวณจากที่ผมเลี้ยงมานะครับปลาดุก หนึ่งพัน ตัวนะครับ ใช้อาหารประมาณสี่ สี่ถุงนะครับถุงหนึ่งประมาณสี่ร้อยก็ประมาณ ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยถึง สองพัน บาทแล้วทีนี้ปลา หนึ่งพัน ตัวเราถ้าเราเลี้ยงสองเดือนครึ่งถึงสามเดือนมันจะได้ประมาณ สิบตัวต่อกิโล มันก็จะได้ประมาณเกือบร้อยกิโลแปดสิบเก้าสิบกิโลเนาะ ถ้าเรา ขายกิโลละหนึ่งร้อยมันก็ได้เกือบหมื่น เราลงทุนไปก็หัวอาหารประมาณ ประมาณ สองพัน สูงสุด สองพัน พันค่าพันปลานะครับตัวละบาทหรือว่าบางบางคนก็ซื้อได้ตัวละหนึ่งบาท บางคนเขาก็ขายให้ตัวละบาทห้าสิบสตางค์ ตีไว้ประมาณ พันตัวก็ประมาณพันห้านะ ประมาณพันห้ารวมหัวอาหารแล้วก็ประมาณสามพันห้า เราขายไปได้ประมาณแปดเก้าพันก็ถือว่ามีกำไรนะครับ ค่าบริหารค่าบริการต่างๆจัดการต่างๆแล้วมันก็ มีกำไรกำไรอยู่สองสามพันสี่พันประมาณนี้นะ ก็พออยู่ได้นะครับเราไม่ใช่ว่าจะเลี้ยงมันอย่างเดียวเราทำหลายอย่าง เพราะว่าเรามาอยู่ในไร่ในนานะ แล้วก็กรีดยางหลังจากกรีดยางแล้วเราก็เอาเวลานั้นมาให้อาหารมันมันก็ไม่ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าการเลี้ยงนี้มันบางคน จะเอากำไรเยอะมันไม่ใช่ครับผมไปถาม ผู้มีประสบการณ์แล้วได้ครึ่งต่อครึ่งก็โอเคแล้วการเลี้ยงเลี้ยงกบเลี้ยงปลานะครับเราไม่ต้องหวังมากนะครับ เอาแค่ครึ่งต่อครึ่งก็ ก็อยู่ได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ทางกับผมก็ขอขอบพระคุณทีมงานของอีอูดออนไลน์นะครับ ที่มาเยี่ยมชม และก็มาดูผลงานของ ผมนะครับ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขอบคุณครับ
นะครับพี่น้องเอ้ยนะครับ ก็อีอูดออนไลน์วิถีไทบ้านนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอของเรา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ